คุณผู้ชมครับ เวลาเรามาท่องเที่ยวแล้วก็ควรให้เกียรติสถานที่ แล้วก็ผู้ดูแลสถานที่ปราสาทช่างปีก็อยากจะพูดถึงหลาย ๆ ท่านที่มาท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งว่าควรปฏิบัติตัวยังไง ตอนนี้ยังยังไม่มีป้ายที่จะ บอกว่าตรงไหนห้ามตรงไหน จำกัดในสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าอยากจะบอกให้รู้ว่าบางพื้นที่ อย่างท่านเอารถมาเนี่ยบางที ฝนตกใหม่ๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอยากจะบอกอะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างนี่คือผู้ดูแลครับแนะนำตัวนิดนึงครับ บูชิโมอยบัต
ชวนชัยสุขวัฒนะ
ก็คือดูแลบริเวณปราสาทช่างปีนี้เนาะ บาทเดี๋ยวยังจองจองปรับอ่านเนี่ยท่องเที่ยวยังนาครับเวลากิโมกูปฏิบัติตัวยังนาอย่างแบบ
ต้องปรับ ช่วงแค่พลีโมบานแต่โอ้ยรถจอดนข้างลึกคือเตื้อข้างเตื้อข้างด้านสนาวคนนี้
อ๋อบาท อ๋อข้างข้างเดิมสะดาวคะแนนก็คือเป็นเป็นดินที่แข็ง
เป็นเนินที่แข็ง
เป็น เนินแข็งก็อยากให้เอารถมาจอดตรงนี้ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
ไม่ต้องลงไปหน้าปราสาทข้างล่าง
อ๋อครับก็เป็นอย่างนั้น
มันมันจะจม
ครับ
แล้วดินมันจะ เป็นเหมือนสปริง
อ่าเวลาลงไปมันก็จะติดลม ก็จะออกยากแล้วก็ทำให้ภู ก็คือ คือพอลงไปแล้วมันเป็นรอยภูมิทัศน์มันดูไม่ดี
มันดูไม่ดีแล้วมันก็ตัดหญ้าไม่สวยเลย
ครับผมแล้วก็เรื่องของขยะบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะมีขยะติดไม้ติดมือมาอันนี้ก็ไม่ไม่ควรที่จะทิ้งเรี่ยราดบางคนนิสัยแบบ มักง่ายสันดานไม่ดีเอาง่ายๆเดี๋ยวพูดกันไม่ดีขอไว้ด้วยสันดานแย่ก็ก็เวลาเอามาก็เอากลับไปด้วย
ส่วนมากไม่มี
ส่วนมากไม่มีก็ช่วยกันดูแลจะได้
ช่วยกันดูแล
ครับแล้วอยากจะบอกอะไรกับนักท่องเที่ยวอีกครับมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม
ผมไม่แค่นั้นแหละผมไม่ไม่
ขอความร่วมมือ
พูดมาก
ขอความร่วมมือกัน
ขอความแค่ร่วมมือกันนั่นแหละ
แค่นั้นแหละเนาะนะครับก็เชิญชวนกันแล้วกันนะเชิญชวนบางโปนไดโมรนาจังโมเที่ยวปราสาทจึงไป
โอ้ราจังโมกุโมเลยบัดช่วงนี้เรียง
ช่วงนี้สวยด้วยเรียงแล้วก็ รถเข้ามาตลอดได้
เออจำ โจบานตลอดโจบานรถบานอมเลย
นี่
เบิดจองรถชเวล
นะครับก็เข้ามาเข้ามาแล้วก็ให้เกียรติสถานที่เคารพสถานที่แล้วก็ มาเที่ยวก็ ท่านรู้เองแหละไม่ต้องไปสอนเรามั้ง
ไม่ต้องสอนหรอกท่านก็เสีย
<laughs> เออไม่ต้องบอกสอนแล้วคนชนใหญ่คนโตแล้วไม่ไปบอกสอนยากเนาะเออสอนยากสอนเย็น <laughs>
โตแล้ว โตโตกันแล้ว เพิ่งจะเข้าใจ
แต่ไม่เข้าใจเป็นแต่เตียนจริเตียนอะไร
สถานการณ์
อ่าเป็นประมาณนั้นนี่คือผู้ดูแลครับก็คือถ้าท่านมาแล้วก็ทำความยุ่งยากก็ยากผู้ดูแลไปด้วยนะครับก็แค่นั้นไม่มีอะไรถ้าฝนตกก็ไม่ต้องเอารถเข้าไปแค่นั้นเอง
ไม่ต้องลงข้างล่าง
มา เอาเอาจอดตรงกระเตอตรงนี้เออแล้วก็ไปท่องเที่ยวแล้วก็ให้เกียรติสถานที่
ลงบนเนิน แต่แค่นี้เดินไม่ถึงผมจะหาเรือมาให้แจว
<laughs> อ่ะโอเคครับปราสาทช่างปีครับขอบคุณผู้ดูแลด้วยครับผมครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่บ้านช่างปีตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์กับปราสาทช่างปีฝากด้วยครับ